ดูพาดหัวข้อข่าว ลุงป้อมจะชวนชิม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะเปลี่ยนอาชีพเป็นนักชิม ผมดูหัวข้อข่าวแล้วก็ขำกลิ้งจริงๆ <laughs> คือพลเอกประวิตรเนี่ยนะ จะไปชวนชิมอาหาร อยากจะถามว่าลิ้นท่านยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า พลเอกประวิตร <laughs> หุ่นไหวไหม จะไปชิมอาหารนี่นะครับ จะชิมได้สักกี่คำนะ อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะ คือคนเราอายุมากสังขารมันเป็นอย่างนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องมนุษย์เป็นเรื่องสัจธรรมเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติธรรมดานี่แหละไม่ได้ว่าอะไรกัน แต่ปัญหาว่าลุงป้อมจะไปชวนชิม <laughs> ผมนึกภาพไม่ออก แกจะชิมได้สักกี่คำจริงๆนะฮะและจะชิมได้สักกี่อย่างหรือว่าชิมแค่อย่างเดียวก็พอละ ผมว่า แม่จริงๆเนาะนะครับหรือว่าข่าวเอามาเขียนเองหรือเปล่านะแต่ดูท่าทางไม่ใช่นะ เพราะแกไปชวนสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ บอกว่าให้มากินอาหารมาชิมอาหารด้วยกัน นะ เวลาไปชิมที่ไหนอะ ผมก็อยากจะบอกแทนสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเหมือนกันนะ ผมว่าสมาชิกพรรคพลังประชารัฐวันนี้คงมาชิมอาหารพร้อมกับลุงป้อมเนี่ยไม่ไหวนะ ชิมวันนี้เนี่ย นะไม่รู้รสชาติอย่างแน่นอนสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ เพราะหลังจากที่มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับมีสสบางคนก็เฮตามไปที่ลุงป้อม ปรากฏว่าเอาไปเอามา ลุงป้อมโดดหนี ลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ปล่อยลูกพรรคเคว้งตั้งหัวหน้าใหม่นะ <laughs> แล้วคราวนี้จะบอกว่ายังไงลูกพรรคเก่า นะก็คือสมาชิกพรรคพลังประชารัฐนี่แหละ นะที่จะลงสสเนี่ยมาชิมอาหารด้วยกันหน่อย บอกพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้เลยว่าชิมไม่ลง <laughs> ชิมไม่ลงเอ้าหรือท่านผู้ชมคิดยังไงนะผมเนี่ยพูดเรื่องนี้อ่านข่าวเรื่องนี้แล้วผมก็อ่านไปแล้วก็ขำไป ไม่ใช่หรอก หุ่นอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมันขายไม่ออกเรื่องนักชิมนะ ถูกไหม นะหรือว่าชิมแล้วก็ออกใบประกาศให้ไปเรื่อยอย่างนั้นหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับ ก็ถามหน่อยก็แล้วกันจะชิมได้สักกี่คำนะแล้วหุ่นแบบนี้เวลาจะไปชิมร้านอาหารที่ไหนหิ้วปีกไปเนี่ยนะจะไหวไหม <laughs> อ้าว วันนี้ขำๆ บ้างนะครับ ในช่วงการเมืองที่กำลังเข้าสู่หน้าสิ่วหน้าขวาน ในห้วง 2 อาทิตย์สุดท้ายกับการเมืองนะครับ ตอนนี้แต่ละพรรคก็ขับเคี่ยวกันอยู่พอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามพรรคใหญ่ เพื่อไทย พรรคประชาชน พรรคภูมิใจไทย ก็เคี่ยวกันอยู่พอสมควรนะครับ ในการที่จะเอาชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ ก็ว่ากันในทางการเมืองครับ ก็เลยถือโอกาสวันนี้ขำๆ สักหน่อยสำหรับนักชิมรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นใหญ่รุ่นหิ้วปีกนะครับ อ่ะ จำนงค์ ไชยมงคลไปแล้วครับ ขอบพระคุณนะครับ ทุกท่าน สวัสดีครับ